เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Anime Champions Simulator นะครับผมเป็นเกมที่เรียกได้ว่ากระแสกำลังมาเลย คนเล่นต่ำๆก็ประมาณ ห้าหมื่น หรือก็ครึ่งแสนนั่นเอง เออ คิดว่าน่าจะเป็นกระแสนะครับผมก็เลยอ่ะขอแวะมาทำซะหน่อยแล้วกันเผื่อมีแฟนคลับผมหรือว่าน้องๆคนอื่นนะครับผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วกันเนาะอ่ะโอเคครับวันนี้ครับผมผมจะมาสอนในส่วนของการหาแมว เออแมวคืออะไร แมวคือสิ่งที่เอาไว้ปั๊มสิ่งนี้ครับผมอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปั๊มนี่เลย เจ้านี่เลยครับ Talent Token ครับผมหลายๆคนประสบปัญหา Talent Token หมด Talent Token ไม่พอใช้นะครับ Talent Token เนี่ยนะมันจะเอาไว้ในการทำการรี status ตัวละครนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูก่อนละกันนะครับไปที่ Champion City เลยนะครับปึ๊บพอมาถึงใช่ไหมเราก็จะต้องหานี่เลยนะครับ จริงๆ tutorial ก็จะมีบอกแล้วแหละนะฮะแต่เผื่อแบบคนไม่ค่อยเข้าใจเรื่อง Talent นะครับอ่ะเราก็กดเลือกนะตรงนี้เราก็เอาตัวที่เราต้องการเข้าไปเลยปึ้งอ่าแต่เนี้ยผมสุ่มไปแล้วเรียบร้อยนะครับนี่คือ stat ปัจจุบันที่ผมพยายามปั้นเซนิสึของผมให้มันเก่งแล้วก็เทพซ่านะฮะอ่าจะสังเกตว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดคุณไม่ล็อก status ใดๆเลยเนี่ยเขาจะสุ่มทีละหนึ่งนะครับแต่เมื่อคุณล็อกหนึ่งครั้งจะคูณเป็นสองคุณล็อกอีกอันนึงจะคูณเป็นสี่นะครับมันจะเพิ่มเป็นเท่าตัวทุกๆการล็อกหนึ่งช่องนะครับเพราะฉะนั้น status เราสามารถเลือกได้เลือกปั้นได้เลือกที่จะล็อกได้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่ากว่าจะได้ status นี้มาก็นะฮะตัว token talent ตัวนี้ก็หมดไปเป็นน้ำเหมือนกันนะครับขออนุญาตลองทำให้ดูแล้วกันตัวอย่างสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งเอาเป็นตัวอัน rank C ตัวนี้แล้วกันนะครับตรงนี้ status เขาไม่ค่อยสวยเลยนะผมจะไม่ล็อกอะไรเลยถึงแม้ cri damage จะเป็น S ผมก็จะไม่เอานะครับสุ่มตรงนี้เสียทีละหนึ่งป่ะดูซิได้อะไรดีๆไหมอ่ะอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับโอ้โห สาม S เลยเหรอลูกคาคลิปไปดิล็อกเลยครับผมทีเนี้ยมันก็จะใช้เพิ่มขึ้นเป็นสองแล้วคุณก็สุ่มต่อไปเลยนะครับโป้งมันออกง่ายออกง่ายตรงนี้ออกง่ายเกมค่อนข้างจะไม่เกลือนะครับแล้วก็เอาใจสายฟรีแบบโคตรๆเลยอย่าง A ผมไม่เล่นอยู่แล้วนะต้อง S เท่านั้นอย่างเงี้ยเราก็จะเสียเรื่อยๆเลยเห็นไหมแล้วพอเราสุ่มมันก็จะเพลินไงพอมันเพลินนิ้วครับผมนี่สังเกตนะนี่เหลือยี่สิบแล้วเมื่อกี้มีสามสิบกว่าเห็นไหมเออมันหมดกันเป็นน้ำเลยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วผมขอสุ่มซีสื่อให้หมดไปเลยแล้วกันนะตัวเมื่อกี้ดูแล้วน่าจะเก่งมากๆเลยในอนาคตอยู่ไหนแล้ววะลูกหนูตัวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะหาไม่เจอแล้วอ่ะ ตัวนี้ป่ะอ่ะตัวนี้ขอสุ่มต่อนะตอนนี้ผมล็อก โอเคขอต่อขอต่อผมรู้สึกว่าดวงผมกำลังมาจริงๆต่อเลย โอ้โหไม่น่าพูดว่าดวงกำลังมา โอ้โหไม่น่าพูด อย่าหาพูดเชียวนะ อุ้ยกินเยอะแล้วเนี่ย อ่า เอส เอส มาแล้วล็อกเลยครับผมทีนี้มันจะเพิ่มเป็นสี่แล้วนะฮะคุณก็ต่อเลยต่อเนื่องครับผม ขอ S อีกอันพอเลย จะหมดก่อนไหมเนี่ยอ่าหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยกว่าคุณจะปั้นได้แต่ละตัวครับเพราะฉะนั้น ผมบอกเลยว่าตัว Talent Token ที่ผมเตรียมมาสามสิบกว่าอันเมื่อกี้เพื่อมาทำคลิปผมกดไม่กี่ไม่ถึงนาทีด้วยมั้งเนี่ยหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นครับคลิปนี้จึงเกิดขึ้นครับผมอ่าผมรู้ว่าทุกคนต้องการแน่นอนและหลายๆคนก็จะไม่รู้หรอกเพราะว่า tutorial เราก็เล่นๆกันโดยที่ไม่ได้อ่านถูกไหมมันก็จะไม่รู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมจะมาสอนหาตัวนี้นะครับ Talent Token Token Talent หรือเปล่า <laughs> เออนั่นแหละนะครับอ่ะโอเคมาเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักกันเลยก็แล้วกันนะครับวันนี้ครับผมจะขออนุญาตแยกเป็นตัว ห้า อี พี แล้วกันนะครับส่วนตัวคิดว่าแมวเนี่ยเกิดทุกโลกนะยกเว้นตัว Green Planet นะครับจะเกิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะแต่ปัจจุบันที่ผมหาเจอได้เยอะๆก็คือเป็นตัว Pirate Tower นะครับเออหรือว่าด่าน One Piece นั่นเองนะฮะเออ โอเคงั้นเดี๋ยวตรงนี้เราจะมาเริ่มหากันเลยก็แล้วกันนะครับอย่างแรกเลยผมมีรูปประกอบมาให้ด้วยเออนะจุดแรกครับผมขออนุญาตให้ดูรูปก่อนจุดแรกจะเป็นจุดนี้เลยผมถ่ายเก็บมาเรียบร้อยนะฮะการันตีแน่นอนว่าไม่ได้ก๊อปใครมาเจอเองทั้งนั้นนะครับตัวแรกครับจะอยู่หลังนี่เลยนะ นี่ผมพาไปดู นี่ครับมาถึงนี่จะอยู่ตรงนี้ฮะนี่เลยอยู่ตรงนี้นะ ตามรูปเลยครับผม อ่าตัวที่สองครับผมจุดที่สองเราจะไปกันเร็วๆเลยนะ ตัวที่สองนี่จะอยู่หลังหลังกล่องตรงนี้เลยผมมีรูปด้วย นี่ครับผม นี่จะเกิดตรงนี้เลยนะจ๊ะเออ และตัวต่อมาครับหลังจากที่เราเจอสองตัวใช่ไหมเดินขึ้นบันไดตามผมมาเลย ปึ๊บนี่ฮะอยู่ตรงนี้เลย มีรูปด้วยอ่านี่เลยครับจะเจอตรงนี้เลยนะครับแล้วตัวต่อมาแบบง่ายมากๆเข้ามานิดนึงใช่ไหมแล้วคุณก็เลี้ยวนี่ ปึ๊บมองเข้ามาตรงนี้นะครับ อ่ะแมวครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับใต้ต้นไม้นะเออค่อนข้างง่ายมากๆเลยและตัวต่อมาครับให้คุณอ้อมมาข้างหลังรูปปั้นนะนี่เลยครับ อ่ะน้องแมวครับจะอยู่ตรงกล่องตรงนี้เลยนะครับอ่าตรงนี้เลยนะ นะครับแล้วต่อมาครับผมวิ่งตามผมมาเลยนะ ปึ๊บ นี่ลงมาอย่าพึ่งไปไหนนะครับนี่เลยมันซ่อนอยู่ตรงนี้เว้ย ซอกต้นไม้ครับผมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ แต่ที่ในรูปเนี่ยมันจะเป็นแมวทองนะ เออ แมวทองจะเกิดเหมือนแมวขาวเลย แค่เกิดยากกว่านะครับ หลายๆคนจะติด quest นี้กันนะครับ แต่เมื่อคุณเจอแล้วหนึ่งตัว ผมบอกเลยว่าที่เหลือจะตามมาสังเกตเลยในคลิปผมเจอตัวแรกนะฮะ ตรงนี้ยังเป็นศูนย์อยู่เลยนะ เห็นปะ quest ผมยังไม่เสร็จ เออ พอเจอตัวแรกปุ๊บ เดี๋ยวผมจะให้ดูต่อนะครับ อ่ะ หลังจากคุณเจอนะครับ ให้เรา อ่ะ เก็บปกตินั่นแหละ แล้วเสร็จแล้วพอเจอตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม นี่หันหลังกลับมาครับ เอ้า เจอคาไลฟ์ไปดิ นี่เลย นอนน่ารักครับผมจะมาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็เก็บมาเลย ตัวหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณสามโทเค็นนะครับ เออ ได้ประมาณสาม talent หรืออาจจะสุ่มได้สามทีแบบไม่ล็อกเลย เออ ประมาณนี้นะครับ ในรูปก็จะประมาณนี้เลย อ่า ผมเตรียมรูปมาด้วยไง เผื่อไม่เจอนะครับ อ่ะ แล้วตัวถัดมาครับ ค่อนข้างง่ายแบบง่ายมากๆเลยนะครับ ขึ้นมาปึ๊บ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ นี่ครับ หันไปทางปืนใหญ่นะ ทางปืนใหญ่นี้เลย ฟึบ นี่ฮะ จะอยู่หลังปืนใหญ่นะครับผม เออ และนี่แหละฮะแมว หมดแล้ว ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย ไม่ได้นับเลย แต่ผมขออนุญาตนับจากรูปภาพที่เซฟมาแล้วกันนะ จะมีตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมด แปด จุดนะครับ อันนี้จะเป็นที่ผมเจอมาเอง ขออนุญาตใช้คำว่าแมวทั้งหมดในด่านนี้ได้ไหมอ่ะ เออ ผมไม่ชัวร์นะ แต่เนี้ยเท่าที่ผมหามาเป็นชั่วโมงชั่วโมง แล้วก็หากับน้องๆในดิส คือได้มาประมาณนี้เลย แปด จุดนะครับ เออ และผมขออนุญาตเรียกว่าทั้งหมดเลยแล้วกันที่ผมหามาได้ในด่านของตัว One Piece ก็แล้วกันนะครับ น้องคนไหนที่เจอมากกว่านี้ หรือมีจุดลับ หรือมีจุดอื่นในด่านนี้ก็สามารถเม้นมาได้ใต้ description เลย อ่า และนี่คือทั้งหมดของคลิปเราในวันนี้ครับผม ใครที่ชอบ ผมรบกวนจริงๆนะครับ กด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดวงเล็กๆให้ช่องNUTNGaกันด้วยนะครับ คลิปดีๆที่มีประโยชน์แบบนี้จะได้ออกมาอีก เออ โอเค วันนี้ผมไม่รบกวนแล้วนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย